ครับ Eakcoding นะครับติดตั้งจอ Android BMW C Series
เดี๋ยวทำไมมันหาย
นะครับ เป็นจอ 10 นิ้วนะครับ พร้อมก็มา Upgrade นะครับ
ไปเอาเลย
โอเคครับ จอ 10 นิ้วนะครับ ก็สวยไปอีกแบบ นะครับ ระบบเดิมก็ยังใช้ได้เช่นเดิมนะฮะ กล้องถอยหลัง ชัดเจนนะครับ โอเค จะมาดูการใช้งานทั่วไปนะครับ ไปนะครับ อันนี้ YouTube นะครับ แมป โอเค นำสองจอครับ
ดูกล้องหลังหน่อยมันสวยไหม
สวย ปิ๊งเลยแหละ
อืม แต่มันดูเอียงหน่อยๆเนาะ ตรงท้ายรถผมอะ
ไม่เอียง มันก็เป็นเลนส์วาย
อ๋อมันวายมันก็เลยโค้งอ๋อ
โอเค JOOX นะครับ เต็มจอ Netflix Sign in เข้าไปนะครับ ก็ดูได้ Disney Plus นะครับ CarPlay นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ สวยงาม โอเค ไม่มีกระตุกไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ชัดเจนนะครับ โอเค ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจติดตั้งจอ Android นะครับ BMW Mercedes-Benz ติดต่อผมนะครับ Eakcoding นะครับ วันนี้ติดตั้งที่ ราชพฤกษ์นะครับ ก็มีสาขาหลายสาขาเชียงใหม่โคราชขอนแก่นศรีราชาสุราษฎร์ธานีนะครับ ติดต่อได้ทุกที่นะฮะสวัสดี